สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน หมูพิมพ์ผกาแต่ง 3 เดือนหย่าพาลูกหนีผู้มีอิทธิพลเป็นอีกคลิปที่ถูกแชร์กันมากในช่วงวันแม่โดยเป็นการสัมภาษณ์พูดถึงซิงเกิลมัมที่ถือเป็นแบบอย่างสำหรับคุณแม่สุดสตรองหมูพิมพ์ผกาเสียงสมบุญที่ทำหน้าที่ดูแลลูกชายสุดหล่ออย่างน้องนาย ณภัทรเสียงสมบุญจนได้ดีทั้งเรื่องงานและการเรียนจึงขอพาย้อนกลับไปดูคลิปของแม่หมูที่เปิดใจถึงเส้นทางชีวิตในวันที่รู้ตัวว่ามีลูกผ่านรายการคนดังนั่งเคลียร์โดยหมูพิมพ์ผกาเผยว่าที่ผ่านมาไม่เคยคิดว่าหมูอยู่ร่วมกับใครหมูแค่แต่งงานมีลูกแล้วก็ใช้ชีวิตจะเรียกว่าไม่ได้ใช้ชีวิตคู่เลยด้วยซ้ำแต่งงานได้แค่3 เดือนแล้วเลิกกันหมูไม่ได้รักและเรียกว่าพลาดก็ได้อาจจะด้วยอะไรก็แล้วแต่เขาเป็นฝ่ายหลงรักเรามากกว่าตอนนั้นชื่อเสียงเรากำลังสุดโต่งเหมือนเป็นคนหนึ่งที่เขาปลื้มแล้วก็เหมือนเราพลาดไปพอพลาดปุ๊บแล้วมีสิ่งที่เกิดขึ้นคือเรารู้ว่ามีน้องแล้วตอนนั้นกำลังถ่ายละครอยู่ด้วยบู๊แหลกเลยพอรู้ว่ามีน้องโลกสดใสเลยเพราะที่ผ่านมา3 ปีเราทำงานทุกวันเอาเงินมากองเยอะๆก็ไม่รู้ทำไปเพื่อใครชีวิตตัวคนเดียวจริงๆแต่พอรู้ว่ามีลูกดีใจมากประกอบกับเขาคุกเข่าขอแต่งงานหมูก็เลยคิดว่าอยู่ๆไปก็คงรักเองวันแต่งงานความคิดหมูแค่อยากจัดงานแต่งงานเพื่อให้สังคมรับรู้ว่ามีลูกแต่งงานเพื่อให้สังคมยอมรับลูกตอนนั้นมีแค่2ทางเลือกคือหนีไปเกิดต่างประเทศซึ่งก็ทำได้แต่หลังจากแต่งงานชีวิตคู่ก็ไม่ได้เป็นแบบที่เราคิดซึ่งเราก็ลาวงการยกเลิกงานพิธีกรเพื่อหวังว่าเขาจะเลี้ยงดูเราแต่พอได้มาศึกษากัน3 เดือนที่แต่งงานแล้วมารู้จักนิสัยจริงๆก็เลยไปดีกว่าตอนที่เลิกตอนนั้นเราเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากฉันสวยฉันรวยทะเลาะกันขับรถไปพัทยาคนเดียวเช่าคอนโดอยู่จนเกิดน้องเลยตอนที่ตนมีน้องนั้นฝากหมอไว้ที่กรุงเทพซึ่งก็แฮปปี้ที่มีลูกนั่งคุยกับลูกตลอดแต่หลังจากที่เกิดเสร็จฝ่ายชายก็มาขอคืนดีแล้วมีนักข่าวมาทำข่าวก็เลยเหมือนไม่ขาดจริงแต่จากนั้นก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่ดีต่างๆนานาลงหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์เขาเองมีทั้งเงินทั้งอำนาจฐานะทหารแต่ตนสู้เพื่อให้ได้ลูกมารู้แค่ว่าฉันทำให้เขาเกิดแล้วฉันต้องรับผิดชอบและอยากให้ลูกอยู่ในความดูแลของแม่ตนไม่อยากให้เขาขาดแม่เหมือนตนตั้งแต่เกิดมาน้องนายเห็นหน้าแม่กับพี่เลี้ยงตลอดเขาไม่เคยรู้เลยว่าพ่อเป็นยังไงแต่หมูถามเขาตลอดเวลาว่าคนอื่นมีพ่อน้องนายอยากมีพ่อไหมเขาจะส่ายหน้าเพราะสิ่งที่เขาได้รู้คือเขาได้รับความรักจากหมูเต็ม 100% ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก cnew99.com ขอบคุณครับ